ดูปลา
เอาเป็นวีโอเหรอ
ไปดูของจริงใช่ไหม
โอ้ดินมันดำดีมากเลย
ดินนุ่มด้วยครับอาจารย์
จริง
ดินนุ่ม
นี่เขาห่มนี่มัน ดินนี่เนี่ยดี ศูนย์ผมที่ทำที่ทุ่งสมอนี่
นั่นก็ใช่ใช่ไหม
ไม่ที่ของ
แบบนี้วิธีปลูกนะจำไว้เลยนะ
ไม่ใช่
ให้เขาเช่าเฉพาะตรงนู้น
อ๋อตรงแค่ฟาร์มนั่น
แต่มันง่าย
เนี่ยก็เพิ่งเพิ่งเกี่ยวข้าวไปวันนั้นอาจารย์เทพยังมาเอาเมล็ดพันธุ์ไปลองไปเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่เลย
ก็ได้
เนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปนี่
ดินเนี่ย
ได้เปรียบตรงที่น้ำนี่เนี่ยโอ้โห
แต่น้ำที่นี่ไม่ต้องพูด ข้างหลังก็มีนะข้างหน้าก็มีนะ
ได้เปรียบจัง
ถ่ายเป็นวิดีโอ
น้ำไม่ต้องพูด
กันนีใช่ไหม
อันนี้มะฮอกกานีใหญ่ครับ มันจะมีพันธุ์ใบเล็กกับใบใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่
ที่นครพนมก็ขายกิ่งพันธุ์5 บาทเองนะ
ตัวอะไรฮะ
มีทุกพันธุ์
อ๋อ
กิ่งละ5 บาท ไปขนมาครับ
แล้วข้างๆนั้นประดู่กิ่งอ่อน
ทำเหมือนที่ได้แล้วมี ผักหวาน
ของเรายังฟางยังไม่ได้ขนเข้าไง
นี่อะไรนะ
หมูเหมยคานครับ
โอ้ย
น้ำหมัก
เยอะไป เหนียวจัด
แห้งชามน้ำชาม
ถ้าขี้วัวเนี่ยใส่เยอะได้ขี้หมูถึงตายเลยนะ
เค็ม
ใช่ต้องระวัง
ยาแรง
ตาย
งามเกินนั่นเกิน
ถามชื่อแรง
สองตัวนี่ขี้หมูนี่ได้5 ไร่แล้วถ้าเป็นขี้วัวแล้วครับ
วัว
สองตัวนี่ก็ได้5 ไร่เหมือนกันไหมหรือเยอะกว่าครับ
ขี้วัวมันใช้ได้ไม่จำกัด
อ๋อครับ
มันไม่ค่อยมีปัญหาถึงตาย
อ๋อครับ
ก็ได้เหมือนกันนะประมาณนั้น
นะครับผม
ตัวละ5 ไร่5 5 5 25นั่นน่ะประมาณ
อ๋อครับผม
ไอ้สองตัว5 ไร่วัวก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวนะย่ำนะ เอาไว้ข้างบนเลยมาโดบ
ต้นเดียวพอแล้วเป็นมงคลแล้ว
เอาป้ายมาปักด้วยนะ
ต้นอะไร
อย่าลืมเอาป้ายมาปัก
มะฮอกกานี
อ๋อมะฮอกกานี โอ้ยาวเลย ต้นนี้นี่ได้ เป็น100 ปีได้ไหม
เป็นไม้อายุยืนนะครับ
นี่คือน้ำชาม
อ๋อครับ
แห้งชามหนึ่ง น้ำชามหนึ่ง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวคาถาไปเรียนที่มาบเอื้อง
ไปเรียนละเอียด
เตรียมไดซอยไดนะ
ขี้หมูแห้ง แล้วก็น้ำ
ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ
อ๋อ
ต้องทำให้เป็น มา อยู่นี่อย่าไปซื้อปุ๋ยใช้เด็ดขาด
ครับผม
ผิดกติกาเลิกคบกันเลย คบไม่ได้ ถ้าซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้นี่ เราเลิกคบจริงมันไม่ได้พูดเล่นๆนะ
ครับ ไม่เคยคิดไม่คิดจะใช้อยู่แล้วครับ
ไม่คบกันเลยล่ะ
ที่มานี่ก็เพราะว่าไม่อยากทานผักที่แบบเนี่ยครับ เลยอยากจะมา ปลูกเองซะเลย
ไม่ใช่เลย